สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านเศรษฐีหมื่นล้านนะคะ พอดีมีพี่คนหนึ่งเขาอยากรู้ว่าการใส่กุญแจล็อกกุญแจคลิปช่องเป็นยังไง เขาไม่เคยทำพอคลิปนี้เราก็จะมาให้ความรู้นะคะ ไม่ได้เก่งมากไม่ได้อะไรมาก แต่ก็จะแบ่งปันนะคะ เพราะคนที่ไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆ ที่เขายังไม่เคยทำนะคะ อืม อันนี้เราก็จะมาเข้าที่ YouTube Studio ของเรานะคะ ถ้าบ้านไหนที่ไม่มี YouTube Studio ก็โหลดมาเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปหกเหลี่ยมแบบนี้นะคะ YouTube Studio ดูตามคลิปเลยนะคะ อันนี้แบตก็จะหมดแล้วนะคะ เสร็จปุ๊บ เราก็ปุ๊บเข้ามาแล้วนะคะ คลิปทำกลางคืนนะคะนี่คือบ้านเศรษฐีหมื่นล้านเองนะคะ ไม่ใช่บ้านใครนะคะ โปรไฟล์อันนี้นะคะ บ้านเศรษฐีหมื่นล้านนะคะ ไม่ต้องมีชื่ออื่นเลยนะคะ ชื่อเศรษฐีหมื่นล้านแต่ก็จะอีกช่องก็จะตั้งเป็นรวยไม่เลิกนะคะ ตั้งมาสามสี่ห้าปีแล้วค่ะ ชื่อนี้ใช้ชื่อนี้มานานดึกดำบรรพ์แล้วนะคะ คนไหนที่ตั้งตามก้นก็เปลี่ยนไปได้นะคะ ถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนคนไม่ได้ก็เปลี่ยนนิสัยค่ะ อ้าวนอกเรื่อง <laughs> ขอโทษนะคะ แต่พี่เขาอยากรู้ว่าการใส่กุญแจคลิปเป็นยังไงนะคะ เราก็มาที่อันนี้ก็จะเป็นบ้านค่อย ก็จะลงคลิป short ทิ้งไว้นะคะ ไม่มีคลิปไอ้นี่เลย นี่นะคะ สมมติเอ่ออันนี้ก็เปลี่ยนคลิป short เราก็ลงคลิป short ไว้ตลอดเลยนะคะ บ้านนี้ก็จะลงแต่คลิป short ปังมั่งไม่ปังมั่งนะคะ ปล่อยเขาไปค่ะ แล้วแต่พี่ยูจะกรุณานะคะ อันนี้ ถ้าสมมติบ้านไหนที่เราอยากจะใส่กุญแจนะคะ อย่างกับบ้านที่เป็นบ้านน้องใหม่นะคะ ที่ไม่รู้ว่าใส่กุญแจยังไงเข้ามานะคะ เข้ามาตรงนี้เดี๋ยวพิมพ์ไวไปนะคะ เข้ามาที่ YouTube Studio ก็จะมีคลิปมีวิดีโอ เราก็มีวิดีโอด้วยนะคะ แต่ยังไม่ปล่อยไม่พร้อมไลฟ์สดเราก็ยังไม่ได้เคยไลฟ์นะคะนี่นะคะ เดี๋ยวจะลองใส่กุญแจโอ้คลิปนี้ปล่อยไปแล้ว ไม่เป็นไรใส่กุญแจลองดู นี่นะคะ เราปล่อยหวยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราจะแก้ไขตรงนี้นะคะ ตรงปากกาตรงนี้นะคะ ปากกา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 ชึบมันก็จะเป็นการแก้ไขนะคะ ก็จะมาที่สาธารณะกับส่วนตัวนะคะ ถ้าเราจะเก็บไว้อย่างกับคนที่เก็บชั่วโมง รู้ว่าคลิปเนี้ยมันไม่ มันไม่ดีหรือว่ามันแบบรู้ว่าเออเราทำผิด เราก็ใส่กุญแจนะคะ ตั้งเป็นปุ๊บ ส่วนตัวมันก็จะสีสีดำก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ สีดำเสร็จปุ๊บแล้ว เราก็ออกมาตรงนี้นะคะ มันก็เป็นรูปใส่กุญแจแล้วเห็นไหมคะ เราก็มาบันทึกตรงหัวมุมนี้นะคะ บันทึกเสร็จปุ๊บคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ใส่กุญแจแล้วเห็นไหมคะ จากคลิปที่ปล่อยเป็นสาธารณะ ถ้าเป็นสาธารณะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ และอีกคลิปนี้ก็จะเป็นใส่กุญแจไว้เรียบร้อย นี่ บ้านไหนที่ทำเหมือนไม่แน่ใจกับคลิปตัวเองอย่างนี้นะคะ แล้วเอ้ยใส่กุญแจดีกว่า แต่ว่าเก็บชั่วโมง แต่ไม่ต้องลบนะคะ เพราะว่าเสียดายคลิป ชั่วโมงก็จะหายไปนะคะ ถ้าเราลบ สมมุติอันนี้ปุ๊บ เราก็โหลดเป็นสาธารณะ อย่างนี้ เราก็ชึบ มาพิมพ์ตรงนี้นะคะ บันทึก อันนี้ก็จะปล่อยเป็นสาธารณะ แล้วปากกาตรงนี้สำคัญมากเลยนะคะ ชึบ มันก็จะเป็นสาธารณะเลยนะคะ นี่นะคะ สาธารณะอย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็ตั้งไว้เที่ยงคืนพรุ่งนี้ ส่วนบ้านนี้เราก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาไว้ลงเล่นๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกท่านเลยนะคะ เวลาเราโหลดคลิป หรือว่าเรายังไม่มั่นใจคลิปว่ามันจะติดเหลืองติดแดง เราก็ตอนที่โหลดเราก็ใส่กุญแจไว้เลยนะคะ ตรงนี้จะเรียกว่าใส่กุญแจนะคะ ไม่ใช่ใส่ปะเจ กุญแจค่ะ อันนี้เราก็ใส่ไว้แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย